เมื่ออิหล่าจะไปง้อผัว
อีหยังอีเพื่อน มึงโทรมาหยัง รถน้ำมันเบิด มึงโทรหากูหาสิแตกบ่ คือบ่โทรหาเด็กปั๊ม เฮ้ย อีห่ามึงเอ้ย กูไปบ่ได้ดอก กูสิไปง้อผัวอยู่ แค่นี้แหละ ผัวมันสำคัญกว่า นี่เห็นบ่ สวยขนาดนี้นะ ถ้าบ่เซางอนน่ะให้มันรู้ไป โอ้ my god ลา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  อุ้ยตายละ สวัสดีค่ะแม่ มื้อนี้แม่ก็อยู่เฮือนนะบ่จ้า อ้ายจ้า อ้ายน่ะเซางอนหล้าก่อนได้บ่ มื้อนี้น่ะ หล้าตั้งใจมาง้อเลยเด้ อ้ายน่ะฟังหล้าก่อน หล้าก็แค่ซ้อนรถไปกับผู้ชายซื่อๆ บ่ได้มีอีหยังหลาย ก็แค่หมู่ผู้ชายซื่อๆ อีหยังมากมายหา
กลับไปเลยนะ อ้ายบ่อยากคุยตอนนี้
โอ้โห บ่คุยตอนนี้สิคุยตอนไหนฮะ สิคุยตอนหล้ามีผัวใหม่พุ้นติฮะ หรือว่าสิคุยตอนแม่อ้ายตายพุ้นฮะ น่ารำคาญ ผู้ชายเขาบ่เอาก็ยังมาตามตื้ออยู่ เฮ้ย หน้าด้าน แม่มีปัญหาหยัง แม่มีปัญหาหยังฮะ เป็นหยังต้องมาวุ่นวายตลอดเลย เสือกตลอดเลย โอ้ย มึงว่ากูวุ่นวาย มึงว่ากูสอดรู้สอดเห็นติ อ๋อ โอ๊ย สิบอกให้ยืดยาวอีหยังฮะ สิว่าสอดรู้สอดเห็น ฮะสิแตกหยัง เสือกสั้นๆ เสือก อย่าเสือก
กลับไปได้แล้วไป อย่ามาเฮ็ดโตบ่ดีอยู่นี่ดอก
แม่น อยู่นี่นะ บ่มีผู้ใดต้องการมึงดอก กลับไป ไอ้ย กลับไปหาสิแตกหยังฮะ ถ้าสิว่ามาง้อผัวบ่นี่ฮะ ถ้าบ่อยากง้อน่ะสิมาหาสิแตกหยัง เว้าหยังบ่คิดปัญญาอ่อน ถ้าหล้ากลับไปนะบ่ ก็ต้องเลิกกันกับอ้ายแม่นบ่ หล้าก็สิบ่ได้มรดกอีหยัง หล้าก็ต้องเสียโตฟรีแม่นบ่ บ่ไหวเด้อค่ะ บ่ยอมเสียโตฟรีให้ไผดอกเด้อ โง่ คิด คิดในสมองน่ะ คิด เบิ่งปากกูเด้อ แต่กูบ่เอา กูก็บ่ให้มันนี่ แต่งมึงคือเก่า โอ้ย แม่บ่ต้องห่วงเลยจ้า แม่บ่ต้องห่วงเลย เรื่องไปน่ะ หล้าไปแน่นอน ถ้าหล้าผลาญมรดกแม่เบิดน่ะบ่ หล้าก็สิไปแน่นอน ที่มาตามตื้อเพราะหยัง บ่ได้ฮักลูกชายแม่นะจ๊ะ เพราะว่าลูกชายแม่นี่รวยแม่นบ่ แม่ก็รวย หล้าสิผลาญเอาให้เบิดเลย ถ้าเบิดแล้วหล้าก็สิไปแน่นอน หล้าบ่ได้ฮักเด้นี่ ฮู้บ่ว่าลูกชายแม่น่ะเด็ดแฮง เด็ดมาก
ที่โตคบกับอ้ายนี่ โตได้ฮักอ้ายอยู่บ่
บ่เด้ หล้าบ่ได้ฮักอ้ายเด้ หล้านี่ก็แค่เห็นอ้ายนี่เป็นของเล่นของตายซื่อๆ คบแก้เหงา อ้ายรวยหล้าก็เลยคบ
โอ้โห แล้วมึงเว้าหน้าตาเฉยมาก มึงอยากเลิกกับกูบ่
บ่ บ่อยากเลิก ถ้าเลิกไปแม่นบ่ ผู้ชายในสต็อกหล้าน่ะ ก็ต้องลดลงแม่นบ่ บ่เอา บ่เลิก มันเสียสถิติ มึงเห็นความเคี้ยวโกะในโตมันบ่ อีนี่น่ะ มันหลายผัว แหม ว่าแต่หล้านี่หลายผัว ว่าแต่หล้านี่หลายผัวแหละแม่ล่ะ มาเจอพ่อไอ้ทิดตอนไหนฮะ อย่าบอกว่าเป็นผัวคนแรกของแม่เด้อ ตอแหล เฮ้ย บักทิด มึงเสียวจังไดกับมันต่อนี่
เลิก เลิก
โอ้ย รำคาญ มาง้อกันแล้ว บ่คืนดีจักเทื่อ เออ เลิกกันเลิก เลิกกันเลิก เดี๋ยว แต่ก่อนสิไปนี่ขอหยังก่อนได้บ่
เออ
จำไว้ ผู้ชายนี่ อีกคน ว้าย มึงตบเปื้อนหยัง เออ ตบไปซื่อนี่ อยากตบ คันแข้ว มีปัญหาหยังบ่ อย่าเจอหน้าอยู่ไสเด้อ แม่ลูกคู่นี้ ตบแน่ นี่